สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องพันทิป Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับแนวทางตัวเลขกับตัวเลขนะคะ งวดที่แล้ว หวังว่าเพื่อนๆที่ติดตามจะถูกกันนะคะ แอดถูกถามว่าแอดถูกไหมถูกค่ะ เต็มๆเลยค่ะ แต่ไม่ขอบอกจำนวนเงินนะคะ ก็คือไม่คอพับ <laughs> งวดนี้แอดมาให้แนวทางอีกแล้ว งวดที่แล้วให้เลขวิ่งให้ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เก้าใช่ไหมคะ งวดนี้ให้มาศูนย์กับหนึ่งค่ะ แล้วได้มาอีกก็ศูนย์ แอดว่างวดนี้ศูนย์น่าจะมางวดที่แล้วอ่ะให้ศูนย์กับหนึ่ง หนึ่งมาใช่ไหมคะ แล้วงวดนี้ให้ศูนย์กับหนึ่ง แอดว่าน่าจะศูนย์มานะคะ วันนี้แอดมาเขียนตัวใหญ่ให้เลย เพราะมีคนคอมเมนต์บอกว่าตัวเลขมันตัวเล็กมองไม่เห็น โอเคค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ คือแอดเขียนเหมือนเขียนดูตัวเองเลยเออโอเคค่ะ นี้มาเปลี่ยนแปลงให้ ตัวใหญ่ๆเลย นี่หลักศูนย์นะคะ มาดูหลักศูนย์ก็จะมีห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ หนึ่งศูนย์ ถ้าหลักหนึ่งก็มี เดี๋ยวนะคะ ดูให้หลักหนึ่งมีอะไรมั่ง อันนี้ล่างนะ ศูนย์นี่คือล่างนะคะ เน้นที่ล่างหรือใครจะเอาบนก็ได้ก็แล้วแต่จะซื้อบนก็ได้ เพราะตัวเลขมันไม่แน่นอน เราบอกล่างมันขึ้นบนก็มีเยอะแยะ แล้วงวดที่แล้วมีบางเจ้าบอกว่าดับเก้า ดับเก้ามาล่างเฉยเลย มาค่ะ มีอะไรมั่ง ห้าหนึ่งไปแล้ว หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดไปแล้ว หนึ่งศูนย์ก็อยู่นี่นะคะ นี่หนึ่งศูนย์ ดูเขียนห่างกันมากเลย หนึ่งศูนย์ ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง นี่เก้าหนึ่งนะคะ ตัวกันมันออกไปแล้ว แต่ก็กลัวมันจะออกข้างบน แล้วก็หนึ่งสาม หลักนี้หลักหนึ่งมีอยู่แค่นี้นะคะ มีอยู่แค่นี้ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ เด่นหนึ่งถ้าใครจะวิ่งก็ แอดว่าน่าจะศูนย์มางวดนี้ งวดที่แล้วไม่มา น่าจะมา น่าจะมางวดนี้มาแอดจะให้ตัวเลขตัวเลขที่ออกงวดที่แล้ว เดี๋ยวให้ดูนะ แอดจะให้สูตรนี้ค่ะ สูตรที่ออกไป นี่สูตรนี้นะคะ ดูดูวุ่นวายมากเลยเขียน มันเหมือนคัดออกอะค่ะ กาออกกาออก เดี๋ยวมาให้ เดี๋ยวลงให้เลยนะคะ สูตรที่เข้า เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าตลอดค่ะ มาค่ะ เรามาเอาแผ่นใหม่ อันนี้แผ่นเลขวิ่งมา แผ่นนี้ประจำวันที่สิบหกนะ วันที่สิบหกออกวันเสาร์เนาะ หวยวันเสาร์ไม่รู้มีอะไรมั่ง เดี๋ยวค่อยลงให้นะ หวยวันเสาร์ก็ น่ะมีศูนย์จริงๆ ติดศูนย์ทุกคนหนึ่งศูนย์ ก็อาจจะมีสิทธิ์มา มีเก้ามีแปดโอเคมา เรามาสูตรนี้ก่อนดีกว่าสูตรสูตรที่เข้าตลอดนี้น่ะ เอาไปซื้อลอตเตอรี่กันนะ งวดที่แล้วให้หนึ่งเก้ามันออกเก้าหนึ่งเนาะก็ถือว่าเข้าอยู่ โอเคอยู่เราไปเราไป กลับเอาถ้าไม่กลับมันก็ไม่ได้ทุก หวยทุกตัว ไม่ไปกลับนี่ตับแตกอย่างเดียวเลยค่ะ โอเคค่ะหลักสิบ เนาะ หลักสิบ หน่วย ตัวเล็กไปไหมไม่เล็กหรอกเนาะมองเห็นอยู่เนาะ เก้า ตัวใหญ่ๆเลย เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า หลักหน่วย หลักหน่วยก็เก้าเหมือนกันนะทุกคน เก้า หนึ่งคล้ายๆกันนะ สามงวดนี้ไม่ไปไหนเลย ห้า แปดเหมือนกันหมดเลยนี่แตกต่างกันอยู่แค่ไม่มีสี่ หน่วยนะหน่วยหน่วย โอเคกาแดง หลักหน่วยจ้าเขียนยังไม่เท่ากันเลยไม่เป็นไรหรอกเนาะ แค่ บรรทัดยังไม่มีเลยถือ ถูกเลขตั้งหลายครั้งไม่ซื้อ <laughs> ไม่ซื้อหรอกขี้ เรื่องของเรื่องคือขี้เกียจ บางทีไปก็ลืม หลงหลงลืมลืมมั่ง นะ หน่วยสิบ เขียนอีกทีหนึ่ง หน่วย สิบ บนล่าง บน ล่าง โอเคมีเลขแต่แอดจะยังไม่คัดนะเขียนให้เฉยๆมันจะก็จะมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้าชุดนะ ยี่สิบห้าชุด แต่ไม่เป็นไรมันเยอะแต่เราเดี๋ยวเราไปตัดกัน เพราะแอดได้มาเด่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปตัดกันอีกทีนึง มีเลขวิ่งเยอะแอดทำไว้เยอะแต่ แต่แอดยังไม่ได้ลงให้เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยลงให้นะคะ ขอเวลา ขอเวลาสักหน่อยมา เขียนมีอะไรมั่ง เก้า เก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เอา เห็นไหมเก้าห้าโทษนะคะเขียนผิดดูสิ โอ้ จะไปเขียนเก้า เบื่อตัวเองจัง เก้าแปดเอาตัวใหญ่ๆเลย อันนี้เลขเก้านะทุกคน แล้วก็ หนึ่ง เก้า หนึ่งหนึ่งอ้าวเข้าทางเฮ้ย มีชนมีชน หนึ่งสามนี่มีชนอีกแล้ว หนึ่งห้าอ้าวมีชน หนึ่งแปด สามหนึ่งก็ตัวเดียวกันนะคะทุกคน สามหนึ่ง สามเก้าไปไหนอะต้องเอาสามเก้าก่อนโอ้ยค่อย เขียนแล้วก็หลงลืมๆด้วยพี่น้องเอ้ย สามสาม สามห้า สามแปดขอเว่าอีสานเว่าไทยแล้วก็ตกหล่องไป สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า สี่แปด ห้าเก้า พันมาอยู่เด้อห้าเก้านี่ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้า แปดตัวเดียวกันเด้อจ้านี่แต่มันหักกลับ สามหาหาสามมันก็ตัวเดียวกันนี่นี่ก็ตัวเดียวกัน กลับเอาที่จริงมันก็ กลับไปกลับมาก็ไปถึงยี่สิบห้าชุดดอกตัดออกตัดออกก็เหลืออยู่ ยี่สิบสามชุด นี่ละค่ะ ดูเดี๋ยวเฮาคอยไปตัดกันอีกเทื่อนึงเนาะ เอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว คลิปหน้าแอดสิมาลงข้างล่างให้เด้อเลขล่าง เดี๋ยวเลขวิ่งอันนี้ก็แคปหน้าจอยังมาทันตัดเด้อไผใดไผไปใดจากหวยเจ้า ดังๆก็มาตัดเอาเด้อสมมุติว่าไปได้จากหลวงพ่อหรือจากอาจารย์ส่งใดก็สร้างใดเด่นสามานี่มาตัดมาตัดเอาในนี่เด้อจ้ะ มาตัดแล้วก็มาจับเอาถ้าได้ลักสามมาก็หลินลักสามไปเลยนี่สามตามนี่นี่ สามมันมีหยังก็วงกลมมันก็บ่หลายชุดเด้อจ้ะถ้าสามหนึ่งสองสามสี่ห้า ก็หาหก หกชุดหนึ่งกลับไปกลับมาจ้ะก็บ่หลาย แต่ไปได้หลักแปดก็เล่นนี่ค่ะหลักแปดนี่ก็บ่มีหลายค่ะนี่หลักแปดก็มีอยู่แค่นี้ ก็บ่หลายโต้เขาไปตัดเอา เขาก็ไปมึงเอาหลายๆส่องเด้อจ้ะหลายๆส่องแล้วก็ เอามาเมืองแนวทางแต่ยังบ่ทันยังบ่ทันผ่านได้นี่สูตรนี้ เข้าตลอด บ่เข้าบนกับเข้าล่างจ้ะ สิมาตลอดเลยบนบางเทื่อ บางครั้งอ่ะสิมาทั้งบนทั้งล่างเลยจ้ะ ถ้าหูจัก ถ้าเฮาได้เลขเด่นหรือหูจักสื่อนี่บางเทื่อสิถือทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อจ้ะฟุกๆอ่ะ เนี่ยสูตรนี้ยังบ่ทันผ่านเด้อพี่น้องถ้าผ่านนี่ก็สิ ถ้าผ่านจักหวดนี่ก็สิหยุดลงก็สิ หยุดลงไปสักหวดจังเอามาลงใหม่เมืองแต่มันยังบ่ทันผ่านน่ะนะ นี่ละ แล้วก็เลขวิ่งแคปหน้าจอไว้เด้อไว้ทางมึงเด้อจ้า ขอเขียนลิขสิทธิ์ไว้ก่อนเด้อแป๊บหนึ่ง อย่าไปลงมีเพจ เด้อจ้ะนี่ จำวันที่สิบหกแคปหน้าจอไว้เลยนะจ๊ะแคปหน้าจอไว้เลยแล้วก็เลขเด่นนี่อ่ะ นี่ แอดว่าศูนย์มาแถ่ทุกคนแอดว่าศูนย์มากวันนี้ ศูนย์หยังบ่หูอ่ะ แต่ว่าสิมาล่างแหละแต่ลักบนนี่ แอดว่าเลขข้างบนนี่อาจจะมา สามข้างบนนะ แต่หวยวันเสาร์มีเบิ่นเด้อพี่น้องอย่าว่าเด้อมีสิทธิ์มีเบิ่นอยู่เด้อ เลขวิ่งเดี๋ยวให้เลขวิ่งอีกนึอีกอีกสูตรหนึ่งอันนี้เป็นสูตรที่หกนี่ เดี๋ยวเอาสูตรที่มันเข่าให้เลขวิ่ง เด่น เขียนวิ่งว่า วิ่งนะ ถ้าใครอยากวิ่งเนาะ ล่าง เน้น เอาเขียนเน้นก็ผิดเน้นล่าง เน้นล่าง กันบนเด้อ กันบนย่าน มาเลขวิ่งอีก อีกอีกสูตรหนึ่งสิให้ สิให้อีกเวลายังเหลืออยู่ แป๊บแป๊บเดี๋ยวเด้อ ขอดูสูตรกันนะจ๊ะ เลขที่เข้ามีอันไหน เลขเข้าแม่นบ่ มันสิมีอีกสูตรหนึ่งให้เก้า เดี๋ยวแหดของมือกัน ตำรา เลขวิ่ง โอเค เด่นนะคะ เด่น ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย เด่นยัง มันสิมี สี่งวดที่แล้วมันสิมีเก่าๆว่ามันสิเข้าบ่ แปด แล้วก็อีก อันนี้สูตร สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามแล้วก็ อันนี้สูตร อันนี้สูตรหก สูตรหก อันนี้สูตรหนึ่งเด้อพี่น้อง แล้วก็สูตร แล้วก็สูตร สูตรสองเด้อสิเขียนให้ เขียนเป็นตัวเลขก็ยานงงนะ สูตรสอง ศูนย์ ห้า เด้อนี่ละ เลขวิ่ง อันนี้สูตรสอง อันนี้สูตร สูตรหก สูตรหนึ่ง สูตรสอง อืมตัวใหญ่ๆเลย เห็นบ่ใหญ่บ่บัดนี้ เอาแบบเห็นชัดเลย เด่น วิ่ง วิ่งบนรางด้วยจ้ะ ตัวนี้ วิ่ง บน ล่าง วิ่งบน บนล่างทั้งสองสูตรเลยเด้อ นี่ละ วันนี้ถูกแท้แน่นอน พี่น้องเอ้ย นี่ละ ถ้าศูนย์มานี่ มันสิมีอยู่แค่นี้ละหลักศูนย์ เบิ่งเลขหนึ่ง เลขหนึ่งข่อยมันก็มาอยู่ทางนี้ <laughs> เขียนใหญ่ก็เขียนใหญ่โพด ใหญ่มันตกอยู่พี่ อยู่อันเดียวกันเลยกะเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์นี่ อันใดไม่ได้ประชดนะจ๊ะ <laughs> มันตัวเล็กจริงๆ คลิปที่แล้วตัวเล็กมาก แล้ว สูตรที่หก สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง สูตรที่สามไปอีกนะ แต่ที่แน่ไปหาซื้อลอตเตอรี่ นี้เลยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ติดศูนย์กับติดหนึ่งไว้เลยนะคะ นี่มันก็มาชนอันนี้ศูนย์ แล้วมันจะมีมีสูตร มันมันจะมีสูตรสาม สูตร สูตรสามนี่คือ มีตัวไหนบ้างนะ นะ วงกลมให้เลย สูตรสามนี่มันจะมี มันจะเลขมันจะ มันจะมีศูนย์เหมือนกัน เลขศูนย์เหมือนกันนะจ๊ะ เมื่อกี้มันไปศูนย์ห้าใช่ไหม นี่ ล่าง อันนี้ก็ศูนย์ อีกสูตรหนึ่ง สูตรสามก็ศูนย์ห้าเหมือนกันค่ะ มันตรงกัน นี่ อันนี้สูตรสามนะ สูตรสาม สูตรสามก็ศูนย์ห้า ตรงกันกับสูตร ตรงกันกับสูตรสอง อันนี้สูตรสอง สูตรสอง เห็นไหม ตรงกัน ศูนย์ห้าเหมือนกัน อันนี้สี่กับแปดจะต่างกันหน่อย แล้ว บน อัน อันนี้ แต่อันนี้จะเน้น ล่าง อันนี้จะเป็นล่างนะ ล่าง เน้นล่าง ล่างเน้น ดูสิ แต่มัน อันนี้อ่ะ บนล่าง แต่มันก็ถือว่าโอเค ถือว่าตรงกันอยู่นะ ทุกคน งวดที่แล้วอ่ะก็ได้เก้า เอสได้เก้า ได้ เลขเก้ามา มันก็ตรง มันก็เข้าที่เก้าหนึ่ง เห็นไหม แล้วสูตรนี้มันก็เข้า แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งพี่น้องคะ สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม สูตรสาม เอาไปแค่นี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวงงกัน แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ให้เยอะไปแล้ว <laughs> แต่สูตรนี้จะต่างกันนะ สูตรนี้ยัง นี่ สูตร สูตรสองกับสูตรสามนี่ตรงกันมาก ได้ศูนย์ อันนี้ อันนี้ได้ศูนย์ห้า อันนี้ก็ได้ศูนย์ห้า เข้าทาง เข้าทาง น่าจะมาศูนย์ เอ็ดว่าน่าจะมาศูนย์นะงวดนี้ แต่ ศูนย์นี่มันจะลงล่างหรือลงบน เดี๋ยวค่อยมาดู แต่ที่แน่ๆคือซื้อลอตเตอรี่ติดไว้นะคะ ติดนี้ไว้นะคะ งวดที่แล้วแอดก็ซื้อหนึ่ง หนึ่งเก้าลอตเตอรี่ แต่ไม่ได้ซื้อเก้าหนึ่งค่ะ ลอตเตอรี่ อด ซื้อติดไว้เลย ติดศูนย์ไว้เลยค่ะนี่ ซื้อเอาตามนี้ก็ได้นี่ นะคะ แล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอนี้ด้วยนะ แคปหน้าจอนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวแอดขอเขียนชื่อก่อนนะคะ บางทีมีคนเอาไป ลง ลงเพจ แอดก็มีสองช่องทางเหมือนกันทางเพจด้วย สูตรพัน ทิป ทิป โอเคค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยนะทุกคน เห็นไหม เห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวขอจับ กล้องก่อนนะ แป๊บหนึ่งจะได้เห็นกัน อืม ชัดๆเลย เน้นบนล่างไม่งงกันเนาะ สูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม แคปหน้าจอ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ ก็คือสูตรหก สูตรนี้เข้าตลอด ยังไม่หลุดนะคะ ยังไม่หลุดเลย สูตรนี้ยังไม่หลุด ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค มา อันนี้สูตรนี้ก็ยังไม่หลุด สูตรนี้เข้าตลอดค่ะ หนึ่ง แคปหน้าจอ แคปหน้าจอค่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ แอดฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ให้ช่องพันทิพย์ Channel นี่เด้อจ้า สิหาเลข เด่นเด่นดังๆมาลงให้ อยากให้ อยากให้เพื่อนๆถูก ถูกกันทุกคนค่ะ อีหลีพอแอดกะ แอดกะเล่นลอตเตอรี่คือกัน แอดบ่ได้เอาลงแต่ YouTube แอดกะเล่น แล้วก็เอาลงนำ ก็คือมาแชร์ อยากให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ถูกกันทุกคนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามนี่เด้อ สวัสดีจ้า